สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่นี่โครงการลาวิลล่าพอชค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณไมค์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำว่าทำเลศักยภาพนะคะ คุณไมค์จะมาการันตีให้ฟังค่ะว่าทำเลศักยภาพเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เนี่ยมองไปที่ซ้ายมือของไม้นะคะ พอเลี้ยวออกนอกโครงการไปปุ๊บ เราจะเจอกับถนนสายเอเชีย ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านวนรอบๆสะพานเกือกม้าสองเกือกม้าที่ชาวอยุธยารู้จักกันดีนะคะ
คุณไมค์ด้านหลังอะค่ะ อันนี้เรียกอะไรเอ่ย ใช่ม่านน้ำตกหรือเปล่าคะ
ตรงนี้นะคะเป็นม่านน้ำที่ช่วยปรับบรรยากาศให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายเวลาเลี้ยวเข้ามาสู่โครงการลาวิลล่าพอชของเรานะคะ
ธรรมชาติจริงๆนะเนี่ยสวยอะ
คุณนิดหน่อยทราบไหมว่าม่านนี้กว่าจะสวยงามขนาดนี้ใช้มอเตอร์ 5 ตัว แต่เราใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
ว้าว โซลาร์เซลล์ให้ม่านน้ำตกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหมคะ
สวยจริงอะไรจริง ที่ลาวิลล่าพอร์ตเรามีบ้านทั้งหมดกี่ type คะคุณไมค์
บ้านของเรามี 5 type นะคะ
ค่ะ
มีโฮมออฟฟิศชื่อแบบว่าออนนิกที่วันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นให้ทุกท่านกัน
ค่ะ อ๋อ โอเค ออนิกซ์เนี่ยใช่ที่คุณไมค์บอกว่ามีแถมเป็น solar roof ให้ด้วย
ใช่ ออนนิกเนี่ยจะเป็นบ้านพักอาศัยขนาด 3 ชั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พื้นที่ใช้สอย 205 ตารางเมตร
โอ้โห
หน้ากว้าง 5.5 เมตร จอดรถ 2 คันนะคะ
ครบครันมากๆ
ไมค์จะบอกเลยว่าเป็น product ที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
แสดงว่าที่นี่เนี่ย นอกจากว่าคุณจะได้บ้านที่ฟังก์ชันครบแล้วเนี่ย โปรโมชั่นที่แถม solar roof เราเนี่ย โอ้โห ได้ใช้ไฟฟรีด้วยนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศระหว่าง 2 สะพานหน้าโครงการเราว่าเป็นยังไงดีกว่านะมันเป็นศูนย์กลางแหล่งพาณิชยกรรม แล้วก็แหล่งการช้อปปิ้งของจังหวัดแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานยูเทิร์นนะคะ ที่ออกจากนอกโครงการปุ๊บเลี้ยวซ้าย วิ่งขึ้นเหนือได้เลยค่ะ สะดวกสบายไปเชียงใหม่ก็ง่ายนะคะ
ค่ะ ฝั่งนี้เจอบิ๊กซีเลย
ใช่ จะมาบิ๊กซีก็สะดวกนะคะค่ะ
เยื้องกับโครงการนะเนี่ยพูดถึงก่อนถึงโครงการนิดนึง ลงสะพานเกือกม้ามานะคะ เลยมานิดนึงค่ะ ตรงข้ามโครงการลาวิลล่าเลยค่ะ เจอโอ้โห big project เลย เซ็นทรัลอยุธยาใช่ไหมคะคุณไมค์
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะ งบลงทุนกว่า 6,200 ล้านบาท จะอีกหน่อยจะมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่
โอ้โห
พร้อมกับโรงแรม พร้อมกับคอนโดอยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโครงการเราเลยนะคะ ลาวิลล่าพอร์ตอยู่ตรงนี้แต่เห็นฝั่งตรงข้ามเห็นโครงการเลยค่ะ
โอ้อยากให้เห็นจริงๆ อยู่ตรงข้ามจริงๆ
เห็นป้ายบิลบอร์ดโครงการลาวิลล่าพอชแล้วก็เห็นสโมสรของโครงการลาวิลล่าพอชนะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่ง คำที่จะใช้คำจำกัดความได้ว่าเป็นทำเลศักยภาพจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่โอ้โห
นอกจากติดถนนสายเอเชียนะคะ ยังตรงข้ามกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอภิมหาโปรเจกต์ด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำเลศักยภาพนะคะ มีอะไรต่ออีกค่ะไปะเราไปชมกันค่ะ ถัดจากเซ็นทรัลมาหน่อยนึงเนี่ยก็มีธนาคารออมสินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสาขาคลองสวนพลูเนาะ
ใช่
ก็สะดวกอีกเหมือนกัน
สะดวกในการทำธุรกรรมจะโอนเงินจะอะไรก็มีธนาคารพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ ถัดไปอีกหน่อยนึงเลยไฟแดงไปเห็นอะไรนะคะน่ะแวบๆอยู่
ตรงนี้เป็นศาลากลางของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
อ๋อ ก็คือเป็นแหล่งราชการเลยใช่ไหมคะคุณไมค์
ใช่ค่ะเป็นคือด้วยความที่โครงการเราเนี่ยทำเลศักยภาพ มันอยู่บนผังเมืองพื้นที่สีชมพู
ค่ะ
จึงเป็นศูนย์รวมของทั้งธนาคารแล้วก็ทั้งหน่วยงานราชการนะคะ
อืมพูดง่ายๆเลยว่าจะทำธุรกรรมด้านใดเนี่ยก็ใกล้ มากๆเลยถ้าเกิดเราออกมาจากโครงการเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเห็นบอกว่าจริงๆแล้วถัดเข้าไปด้านในเนี่ยยังมีร้านอาหารมีคาเฟ่มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่อยุธยา
ใช่
เดินทางจากอย่างโฮมออฟฟิศที่ Lavillaposh เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ
ค่ะใช
เพราะว่าที่เนี่ย่มีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมาก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของโฮมออฟฟิศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา รู้เลยก็คือสามารถทำธุรกิจได้เอ๊ะแล้วอันนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้อยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ
อ๋อ
อยุธยาซิตี้พาร์คเป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกแหล่งหนึ่งที่สำคัญมากของชาวอยุธยานะคะ
อืม
ข้างในก็จะมีทั้ง ธนาคาร
ร้านอาหาร
ร้านอาหารร้านค้าต่างๆมากมายนะคะ
อืมวันนี้นะละฟรีหลายต่อมากเลยอะเอาแบบว่าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะจอง0 บาท แล้วก็ผ่อนเนี่ย0 บาทนาน2ปีหรือว่า24เดือนรวมไปทั้งส่วนกลางเนี่ยก็จ่าย0 บาทเหมือนกันนาน24เดือนด้วยโอ้โหแล้วยังแถมโซล่ารูฟไปอีกนะอูดูสิพูดโปรโมชั่นยังไม่หมดเลยถึงโครงการแล้วอะเร็วมากๆโอเคงั้นงวดหน้าเราไปเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ